ก็ขยายผักกาดห่อนะครับ มาใส่ขอบของผักชีผักคะน้านะครับ ผสมกันไป ตามแปลงที่ว่างนะครับ แปลงนั้นว่างก็ใส่ให้หมดเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับผมก็ใส่ไปนะครับจากนั้นก็จะมารดน้ำนะครับ พี่น้องบัดนี้ นี่ครับผักกาดหินผมยังเขียวปึ๊ดอยู่คือเก่า นี่ผมเสริมเข้าไปน้ำแปลงพวกนี้ครับ เพราะมันต้องมีพื้นที่เนาะในการขยายใบ เพราะผักกาดขาวนี่มันเป็นผักกาดที่ใบใหญ่เนาะ มันต้องหาพื้นที่ให้มัน เอาละครับไปเปิดน้ำ เตรียมรดกันเลย ม่วงก็ รู้สึกว่า ติดท่วนหลายหน่วยอยู่เจ้าบลูมันสิหล่นบ่ครับ แต่กลุ่มที่ใหญ่แล้วก็จะมีอยู่3-4ลูก โอเคละ ชุดนี้คือสิบ่หล่นแล้วนี่ ที่ใหญ่แล้วครับ ชุดเมื่อกี้นี่ได้ซ้อม3หน่วย นี่แล้วชุดใหม่นี่ครับ ชุดใหม่กำลังจับ โลนบ่บุ แต่บ่โลนก็ภาวนาบ่ให้มันโลนครับก็บ่โลนนี่โอ้หลายๆหน่วยอยู่ คนแง่นๆเนาะ เดี๋ยวไปรดน้ำผักกันเลยครับ ส่วนพวกนี้พริกนะครับพริก แฟนผมปลูกพริกไว้ก็ติดแล้วล่ะ มีพริกมีเพิ่นปลูกใหม่เป็นถั่วครับ ถั่วพุ่ม พริกมันบ่ขึ้นมันขึ้นหลุมเดียวนี่พริก ก็เลยปลูกถั่วพุ่มใส่ เดี๋ยวคอนแวะมารดครับตอนนี้พอด ไปรดกลุ่มที่ผมขยายพันธุ์ก่อน ยานมันตุยเย่ <laughs> ผักกาด เอานี่พวกแตงกวาหดมันเลยจังหน่อย เป็นหมากแล้วครับต้นนี้ ที่อยู่ในกระถางเป็นหมากแล้ว ที่ได้กินแล้ว กลุ่มที่ปลูกลงดินนี่ยังบ่ใหญ่ ฝนนั้นมันคือฝนตกครับ ได้น้ำได้แสงอาทิตย์ได้ปุ๋ยก็โอเคแล้วพืชผัก ต้นหญ้าต้นหยังถ้าเกิดฝนตกใส่นี่เขียวปึ๊ด ถ้ารดน้ำเองนี่บ่พอใดครับ แสดงว่ามันบ่มีแร่ธาตุเนาะน้ำประปา แต่ถ้าเป็นน้ำฝนน้ำอะไร มีแร่ธาตุมาพร้อม ปักถั่วน้ำแห้งดีครับมัน โอ้ เทคโนโลยีแล้วครับ สายยางเลย <laughs> สมัยโบราณต้องใส่บัวรดคู่ถัง มือใช้เทคโนโลยี ตัวบีบบังคับให้น้ำแรง เป็นปอยเป็นหยัง แทนบัวเลย กดผักที่อันนั้นใหม่ครับ ขยายพันธุ์ไหมนี่ บ่แม่นขยายพันธุ์เนาะ แยกมาปลูก ให้มันมีพื้นที่ในการออกใบ ปลูกใส่แปลงที่ผักกำลังขึ้น ผมปลูกผักหอมป้อมหรือผักชีลาวครับ ผักชีไทยเนาะ ผักชี ทางแปลงผักกาดก็ยังขยายมาใส่ ต้องรดให้ชุ่มก่อน ปลูกยามเช้าบ่ได้ครับ มันสิถืกแดดตอนเที่ยง ต้องปลูกยามแลงนะครับ ได้เทคนิค ถืกแดดแฮงแล้วเหี่ยวเบิด ผ่านตาผ่านหยังต้นไหนแถวนี้ก็รดไปเบิด ตะคงตะไคร้มีกินครับพี่น้อง ขอให้ขยันปลูก ปลูกลงดินมันได้การแล้วล่ะ เมืองไทยเฮานี่ ดอกไม้ก็มีได้ ผมปลูกมั่วไปเลยฮะ ใช้ประโยชน์ไหว้พระได้ครับนี่ ดาวเรือง มะละกอผม ดอกกุหลาบ วันนี้มีดอกกุหลาบด้วย ปลูกดอกกุหลาบนะ เอาไว้ชมความงามของดอก อันนี้มะละกอครับ ลูกเบ้อเร่อเลย ตะคงตะไคร้มันซ้ำไว้ปลูกไว้ครับ ใส่ต้ม ใส่แกง ใส่ลาบ ซำบา พักก่อน ยังบ่ติดได้ มื้ออื่นมันก็สิเหี่ยวๆ จักหน่อย สัก 3-4 มื้อพุ้นละครับ มันสิติด เอาให้ชุ่ม เอาให้ชุ่มครับพี่น้อง <coughs> รดกะบ่เมื่อยนะครับ สายยางฉีดเอารดขึ้นมา สมัยยังน้อยอยู่โรงเรียนน่ะ ใส่อันนั้นครับ บัวรดน้ำ เนาะ ผักกาดหินกินหลายรอบแล้วนี่ เก็บมันก่อน เขียวดีขนาดเลย แฟนเพิ่นเก็บมาฝากพ่อตากับแม่ยายครับ มันบ่ได้หิน มันบ่ได้เผ็ดแฮง พอดีได้กินวาซาบิจักหน่อย โอ้ย ตำยังนอไปเลย โอ้ รถสิตำกันครับพี่น้อง เกือบครับ ตำบ่บัดนี้ รถตู้กับรถฟอร์ดสี่ประตู เบรกจนลากล้อใส่กัน จักไผผิดไผถูกบ่ นะครับ ลงมาคุยกันแล้ว น่าจะเบรกทันครับ โอ้ย รอดไป โชคดีไปบ่หรือจังนั้นหรือตำแล้ว ได้ยินดังปัดปัดปัดอยู่ ทางแยก ผู้หนึ่งสิเลี้ยวขวาลงมาทางบ้านผมครับ ผู้หนึ่งแล่นทางตรงมา ลงมาคุยกันแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับผม แต่ว่าบ่ได้ถึงกับตำนะครับ ผมดูแล้วอาจจะแค่จุกันเนี่ยแหละ อาจจะชนกันเล็กน้อยครับ บ่มีไผบาดเจ็บหรอกครับ นะครับ ผู้หนึ่งมาอย่างเร็วทางตรง ผู้หนึ่งสิเลี้ยวมาทางพี้ คุยกันก่อนมัน อ่ะ มาหดผักต่อครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ยิ่งทางเทศกาลวันนี้ ยิ่งต้องระวังครับพี่น้อง สัญจร ชนบ่ คือคุยกันโดนอยู่ ไปแล้วครับ รถตู้มาแล้ว แต่เท่าที่ผมเบิ่งนี่รถตู้นี่แหละครับผิด เพราะว่ารถตู้นี่รู้สึกว่าสิเลี้ยวเข้ามาทางตรง บ่เบิ่ง เคลียร์กันได้ดีครับ จากกันได้ดี ไปไผไปมันแล้ว อาจจะเบิ่งแล้วมันยังบ่ถึงกับชนกันครับ อาจจะแค่จุกันเล็กน้อย บ่มีใครเป็นหยัง นะกันผักกาดห่อซุมนี้ขึ้นใหญ่คือทางกินหมูกระทะ ต้มจืดพวกนี้ครับ แม้กระทั่งแปลงผักชีนี่ผมก็เอามาใส่กันครับ รดให้ชุ่มก่อน รดน้ำให้ชุ่มเลย ผักชีครับนี่ผักชีลาว กำลังใหญ่ ได้ปุ๋ยจักหน่อยกำลังใหญ่ คะน้านี่โอเคแล้วครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะ ผัดได้แต่ตอนนี้ก็น่าจะผัดได้อยู่ยอดอ่อน แต่ว่าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเสียดาย เอาผักกาดมาแซมด้านข้าง มีหอดต้นหมากโม่พี่น้อง เอามันเป็นหมากก็กิน <laughs> หมากโม่กันนะ อ้าวตัวนี้เป็นแปลงที่เอามาปลูกผักโดยเฉพาะตัวนี้ ผมใส่ผักกาดเต็มแปลงเลยตัวนี้ ขยายพันธุ์ก่อนหมู่ เป็นไดครับลองดูกัน รดน้ำให้ชุ่มก่อน ลมกับพัดกลับหลังเลย เอาละพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ กดแล้วครับเรียบร้อยแล้วผักที่เอามาปลูกนะครับ แบ่งมาปลูกให้มันมีพื้นที่นะครับ ในการเจริญเติบโตได้ดี ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ จากไปพร้อมแปลงขนาดนี้แล้วครับ